สำหรับก้านไม้ตาลหรือว่าก้านตาลนั่นเอง เป็นไม้สารพัดประโยชน์ค่ะ ที่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาคิดค้นแล้วก็ทำขึ้นมาค่ะ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างทีเดียวนะคะสำหรับชมรมผู้สูงอายุวัดสารพัดนึกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเขามาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะนำก้านตาลซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายจากท้องถิ่นมารีไซเคิลเป็นไม้สารพัดประโยชน์ใช้บริหารข้อเท้าข้อมือหัวไหล่แล้วก็จุดต่างๆที่ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะโดยประธานชมรมคุณโกสุมรูปช้างบอกว่าก้านตาลที่รีไซเคิลแล้วเหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคความดันที่มีอาการชาบริเวณเท้ารวมถึงผู้ที่ยืนเป็นเวลานานแล้วก็ทำงานหนักค่ะที่สำคัญเจ้าไม้ตาลนี้ค่ะสามารถใช้แทนไม้กระบองได้ด้วยในการออกกำลังกายรำมวยจีนซึ่งการต้นตาลหาได้จากตามหัวไร่หัวนาซึ่งรับซื้อมาจากชาวบ้านไม่แพงด้วยราคาก้านละ5
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองค่ะ
ด้านประธานชมรมผู้สูงอายุวัดสารพัดนึกยังบอกด้วยนะคะว่าวิธีการทำก้านตาลสารพัดประโยชน์นั้นมีวิธีทำที่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะก้านตาลจะถูกทำความสะอาดแต่ละก้านแล้วก็จะถูกตัดให้มีความยาวประมาณ150 เซนติเมตรจากนั้นนะคะก็นำกระดาษทรายมาขัดเพื่อลบคม ก่อนที่จะตกแต่งลวดลายให้มีความสวยงามตามความชื่นชอบเลยนะคะแล้วก็นำมาเจาะรูนำยางรถจักรยานยนต์เก่ามาตัดให้เป็นเส้นใช้เป็นยางรัดก้านตาลก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วละค่ะวิธีการใช้ก็จะนำไปยึดกับข้อเท้าข้อมือหรือตามร่างกายที่มีอาการปวดเมื่อยให้รู้สึกผ่อนคลายนอกจากนี้นะคะทางชมรมก็ยังมีแนวคิดที่จะจัดทำไม้ตาลสารพัดประโยชน์ออกจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจในราคาด้ามละ
ค่ะ
49 บาทเท่านั้นเองนะคะพร้อมทั้งเปิดสอนวิธีการทำให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้อีกด้วยค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะคะใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติในท้องถิ่นนี่แหละค่ะมาสร้างประโยชน์แถมสร้างรายได้ให้ด้วยและที่สำคัญก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยเพราะบางทีผู้สูงอายุก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ส่งเสริมกันขึ้นเรื่อยๆค่ะและถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนช่วยกันสนับสนุนเนี่ยก็จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้